Brighten Up Kids Podcast.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเนื้อหากันหน่อยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคู่มือเตรียมสอบเข้าป .หนึ่ง ค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ชื่อชุด เจาะลึกแนวข้อสอบของ Brighten Up Kids เล่มที่ สิบสอง ชุดที่ สอง ค่ะ เราอยากจะมาสกัดประเด็นสำคัญกันว่า เอ๊ะ การเตรียมตัวเด็กๆ ก้าวแรกในสนามแข่งขันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ข้อสอบเป็นยังไง
น่าสนใจมากครับ คือแหล่งข้อมูลชุดนี้เนี่ย ผมว่ามันให้ภาพที่เอ่อไม่ใช่แค่เรื่องโจทย์เลขอย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันมีคำแนะนำที่แบบว่าละเอียดเหมือนกันนะสำหรับผู้ปกครองด้วย
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือจุดที่น่าสนใจมาก ลองมาดูกันนะคะ หนังสือชุดนี้จริง ๆ มีตั้ง สิบสอง เล่มแน่
ครับ เยอะทีเดียว
แต่เล่มที่เราหยิบมาคุยกันวันนี้คือเล่ม สิบสอง ชุด สอง เน้นเจาะลึกแนวข้อสอบโดยเฉพาะเลยนะคะ แสดงว่าเขาคงวิเคราะห์แนวข้อสอบมาพอสมควรแล้ว
อืม
แล้วที่สะดุดตามากๆก็คือส่วนคำแนะนำสำหรับผู้ปกครองนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ คือเหมือนกับว่าประเด็นสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่ตัวโจทย์เลขเพียวๆ
ค่ะ
แต่เป็นการเน้นสร้างเอ่อทักษะการทำข้อสอบ แล้วก็ความพร้อมทางใจให้เด็กเล็กๆเลย ซึ่งผมว่ามันสะท้อนอะไรบางอย่างนะ
สะท้อนยังไงคะ
ก็สะท้อนว่าการสอบเข้าป .หนึ่ง เนี่ย มันเอ่อไม่ใช่แค่วัดความรู้คณิตศาสตร์แล้ว แต่มันเหมือนเป็นการทดสอบความสามารถในการรับมือกับระบบการแข่งขันไปแล้วด้วยนะครับ
จริงด้วยค่ะ เพราะเขามีคำแนะนำที่ลงรายละเอียดมากๆเลยเช่น การฝึกให้เด็กคุ้นกับกระบวนการในห้องสอบ
ครับ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็ตั้งแต่การฟังคำสั่งจากคนคุมสอบ การฝนหรือกากบาท X ให้ถูกวิธี หรือแม้แต่วิธีลบแก้คำตอบถ้าเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา
อ๋อ เรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องกลยุทธ์รับมือข้อสอบยากด้วยนะคะ
อันนี้ก็น่าสนใจครับ
เขาแนะนำให้สอนเด็กตัดตัวเลือกที่ไม่น่าใช่ออกไปก่อน แล้วค่อยเดาจากที่เหลือ
อืม ดีกว่าเว้นว่างไปเฉย
ใช่ค่ะ เป็นการสอนเรื่องบริหารจัดการเบื้องต้นไปในตัวเลย
ๆ ครับ แล้วก็มีเรื่องเอ่อจิตวิทยาด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ อันนี้เน้นเลยว่า อย่ากดดันเด็กให้ใช้แรงจูงใจเชิงบวก
เช่นการชมเชย
ผิดพลาด แล้วก็ต้องเตรียมเด็กให้พร้อมรับมือกับสิ่งรบกวนในห้องสอบด้วย เช่น เสียงดัง อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับผม ซึ่งอันนี้สำคัญเพราะในสถานการณ์จริงมันเกิดขึ้นได้
จริงค่ะ
ถ้ามองในภาพรวมๆการเตรียมตัวแบบนี้ เหมือนเน้นสร้างความคุ้นเคยลดความประหม่าให้เด็กด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีคำแนะนำไปถึงผู้คุมสอบด้วยนะคะ
อ๋อมีด้วยเหรอครับ
มีค่ะ เขาบอกว่าควรอ่านโจทย์ให้ฟังชัดๆ สัก หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่ว่าห้ามอธิบายรูปภาพหรือตัวเลขเพิ่มเติม
ครับ ก็คือให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็น
แล้วก็มีกำหนดเวลาชัดเจน ยี่สิบ ข้อให้เวลา สี่สิบ ห้า นาที
โอ้ ยี่สิบ ข้อ สี่สิบห้า นาที ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ เวลาต่อข้อ
ทีนี้พอเราพูดเรื่องเตรียมตัวเตรียมใจเทคนิคต่างๆ แล้ว ลองมาดูตัวข้อสอบจริง ๆ กันบ้าง ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง สอดคล้องกันไหม
ครับ น่าสนใจว่าโจทย์จะวัดอะไรบ้าง
จากตัวอย่างที่เห็นนะคะ ในชุด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็มีหลากหลายทีเดียวค่ะ ตั้งแต่พื้นฐานเลย เปรียบเทียบจำนวน มากกว่าน้อยกว่า เท่ากับ เรียงลำดับ นับเลข บวกลบ
ครับ อันนั้นคือพื้นฐานที่ต้องมี
แต่ที่น่าสนใจคือมันมีโจทย์ที่เอ่อซับซ้อนกว่าแค่คิดเลขตรงๆด้วยค่ะ
เช่นอะไรครับ
เช่น ให้เปรียบเทียบปริมาตรน้ำในแก้วจากรูปภาพ หรือดูรูปแล้วประเมินน้ำหนักสิ่งของอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ คือต้องใช้การสังเกต การคิดเชื่อมโยงด้วยไม่ใช่แค่คำนวณ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีโจทย์ปัญหาที่ต้องคิดหลายชั้นหน่อย เช่น ซื้อของหลายอย่าง ถามเงินทอน หรือมีผลไม้อยู่เท่านี้ กินไปเท่านี้ เหลือเท่าไหร่
ครับ โจทย์ปัญหาแบบนี้ก็ฝึกการคิดเป็นขั้นตอน
มีอ่านกราฟแท่งง่าย ๆ ด้วยนะคะ แล้วก็หาตัวเลขที่หายไปในแบบรูปแบบอนุกรมตัวเลขนะคะ
อืม อันนี้ก็เริ่มเป็นตรรกะแล้ว
มีโจทย์แบ่งกลุ่มเท่า ๆกัน อย่างแบ่งโดนัทให้เพื่อนๆ หรือโจทย์เกี่ยวกับเวลา รูปทรงเลยค่ะคณิตง่าย ๆ ก็มีค่ะ
แสดงว่าข้อสอบพวกนี้เนี่ย คือไม่ได้วัดแค่การบวกลบคูณหารเป๊ะๆอย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันกำลังวัดเอ่อความเข้าใจเชิงมโนทัศน์ หรือ conceptual understanding มากกว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องทักษะการคิดเชิงตรรกะ การรับรู้เชิงพื้นที่อย่างที่บอกไปเรื่องรูปทรง
ครับ รวมถึงการตีความข้อมูลเบื้องต้น อย่างเรื่องกราฟแท่งเมื่อกี้
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้จากคู่มือเล่มนี้ก็คือ มันเป็นมากกว่าแค่หนังสือรวมโจทย์เลข
ครับผม
แต่มันเหมือนเป็นแผนที่นำทางเลยสำหรับทั้งผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆ ในการเตรียมตัวรับมือสนามสอบป .หนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญก้าวแรก ๆ เลยนะคะ
ครับผม ฟังดูแล้วครอบคลุมทีเดียว ทั้งด้านวิชาการ เทคนิค แล้วก็เรื่องจิตใจ
ใช่ค่ะ
แต่ก็นั่นแหละครับ พอมองภาพรวมแล้ว มันก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะ
ประเด็นไหนคะ
คือเรื่องความสมดุลนะครับ ว่าเส้นแบ่งที่เหมาะสมมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างการเตรียมความพร้อม ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์นะ กับการเอ่อสร้างแรงกดดันให้เด็กเล็ก ๆ ในวัยที่จริง ๆ ควรจะได้เรียนรู้อย่างมีความสุขมากกว่าหรือเปล่า
อืม ก็น่าคิดนะคะ
การที่เราให้ความสำคัญกับการสอบแข่งขันกันเข้มข้นตั้งแต่ระดับปฐมวัยขนาดนี้ มันกำลังบอกอะไรเรา หรือสะท้อนภาพความคาดหวังแรงกดดันแบบไหน ในระบบการศึกษาบ้านเรากันแน่ อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อได้นะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ต้องหาความสมดุลกันต่อไปนะคะ